สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้เราจะมาดูวันที่ 9 เดือน 9 นะคะ จากวันนี้เป็นต้นไปความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะ ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ คลิปนี้ มีพลังงานดึงดูดถึงคุณไม่กำหนดระยะเวลาไม่ว่าชาวธาตุน้ำจะมาชมคลิปนี้ช่วงไหนเวลาไหนก็ได้ เราจะดูอดีตปัจจุบันอนาคตโอเค เรามาเริ่มกันเลยนะขอดูสถานการณ์อดีตนะที่ผ่านมานะ ชาวธาตุน้ำขอไพ่3ใบ ชาวธาตุน้ำนะคะ Temperance 6ถ้วยนะพลังงานอดีตนะ พลังงานในอดีตนะคะคุณพยายามประคับประคองความรักความสัมพันธ์มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะสถานการณ์เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากๆเลยก่อนที่เราจะได้จัดทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะชาวธาตุน้ำคุณพยายาม healing เยียวยาจิตใจคุณพยายามคิดถึงเรื่องราวเก่าๆในอดีตความรักความสัมพันธ์หรือชีวิตในวัยเด็กของคุณก็ได้นะคะในอดีตที่ผ่านมามันมีความเปลี่ยนแปลงคุณกำลังรู้สึกว่าความเปลี่ยนแปลงมีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์คุณกำลังรู้สึกว่าคุณรักใครสักคนหนึ่งนะคุณรอคอยใครสักคนหนึ่งนะคะแต่นะคะคุณก็รู้สึกไม่แน่ใจมันเป็น energy ที่คุณรู้สึกรักใครสักคนหนึ่งคุณอาจจะเจอเพื่อนเก่าแล้วก็กลับมาเป็นความรักก็ได้นะหรือเราแค่นึกย้อนกำลัง healing หรือเยียวยาจิตใจตัวเองเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ ก็ได้เช่นกันนะมันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากมายเลยในชีวิตคุณนะคะความรักความสัมพันธ์บางคนก็เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ มี energy ที่ intense deep ลึกกับใครสักคนหนึ่งที่เรารักเขามากๆแล้วมันเป็น energy ที่เรายังไม่ได้ความรักความสัมพันธ์หรือมันเป็นมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาบางคนอาจจะเป็นแค่เพื่อนนะคะอาจจะรู้สึกดีแต่เขายังไม่ commitment สักทีหรืออะไรแบบนี้นะคะแบบเป็นเพื่อน เจอกันนัดเจอกันหรืออะไรอย่างเงี้ยอยู่ในระหว่างตัวเลือกหรือทางเลือกหรือบางทีคนของคุณคบกับคุณอยู่ดีๆก็มีแฟนเก่าเข้ามาหรือมีคนเก่าเข้ามาที่คุณมันเป็นความวุ่นวายอะนะคะคุณพยายามสมดุลพลังงานหรือ healing เยียวยาจิตใจเรื่องราวเก่าๆในอดีตหรืออะไรก็ตามแต่นะคุณอยากให้มันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นสิ่งที่ มันซ่อนนะมันซ่อนอยู่ใต้สำรับนะคะ ความรักที่เป็นตัวเลือกเป็นทางเลือกคุณอยากได้ความโรแมนติกแต่คนคนนี้น่าจะไม่ได้ให้สิ่งนั้นกับคุณน่าจะให้พลังงานกับคุณเหมือนเพื่อนหรืออะไรแบบนี้นะคะเพราะไพ่ Temperance มันเป็นไพ่เพื่อนนะเพื่อนๆนะอันนี้คืออดีตที่ผ่านไปคือเราให้ความรักกับคนคนหนึ่งมากแต่คนคนนั้นไม่ได้ดูแลไม่ได้ take care หรือไม่ได้เอาอกเอาใจเหมือนที่เราต้องการนะคะเขาคิดเราเหมือนเพื่อนอะบางทีถ้าเขาอยากเจอเราบางคนมี something นะ ข้อความไหนที่ไม่สะท้อนถึงคุณก็ทิ้งไปถ้าข้อความไหนที่ สะท้อนถึงคุณก็รับข้อความนั้นไว้ให้คิดนะคะเวลาฟังข้อความเหล่านี้นะคะให้คิดความเป็นจริงกับสถานการณ์ของคุณหรือ dynamic ของคุณนะคะชาวธาตุน้ำเข้าใจตรงกันตามนี้นะคะความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วนะแค่นึกนะนึกถึงความรักความทุ่มเทอะไรเก่าๆที่เราเคยให้ใครบางคนไปนะคะบางคนมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งแต่ก็คือมาเจอกันอะมีความสัมพันธ์กันแล้วก็ห่างกันเขาก็ไม่ได้อะไรกับเราอะไรแบบนี้ไม่ได้ให้คอมมิชเมนต์ไงเพราะสิ่งนั้นมันเป็นไพ่ ใต้สิ่งที่คุณมองไม่เห็นคือ Empress ที่วิ่งหนีอะนะหนีสถานการณ์ออกมาแล้วนะรู้สึกคิดหวัดอ่อนไหว sensitive มากกับคนคนนั้นที่ในอดีต เป็นเหตุการณ์ในอดีตที่จบไปนะเพื่อนๆธาตุน้ำอ่ะมาดูสถานการณ์ปัจจุบันของคุณซิสถานการณ์ปัจจุบันนี้ดีหรือยัง โอเคจบแล้ว The World อ่ะ The World นะพลังงาน The World นะมันเป็นภาพโป๊นิดหนึ่งหมอก็จะเอาปิดไว้นะ The World 8ถ้วยโอเคนะ แล้วก็ The World 8ถ้วยแล้วก็Chariot คุณบอกว่าสถานการณ์นั้นคุณจบ ไซเคิลนั้นคุณจบแล้ว คุณเข้าใจแล้วนะคะ คุณจบอะไรบางสิ่งบางอย่างเพราะว่าคุณเข้าใจแล้วว่าฉันจะเดินออกไปเจอความสุขหรือจะไปข้างหน้า ให้ไปตามหาคนคนนั้นที่ต้องการฉันจริงๆนะคะ คือเหมือนว่าเรากำลังจะโชคดีเรากำลังจะได้รับพรเรากำลังจะไปข้างหน้าเพื่อเจอใครสักคนเพื่อเจอโอกาสอะเจอสิ่งที่ดีเราจะเปิดตัวเองเราจะเปิดโอกาสตัวเองไม่จมจ่อมอยู่ในความคิดเดิมๆเก่าๆนะสมัยที่เป็นอดีตถูกไหมคะปัจจุบันคุณจะมุ่งไปข้างหน้านะคะด้วยความเข้มแข็งและแข็งแกร่งแต่บางทีก็จิตใจ แบ่งรับแบ่งสู้เซนซิทีฟอ่อนไหวในขณะที่เรากำลัง move on เข้าใจไหมคะถ้าเป็นความรักนะ ทีนี้มันเป็นสถานการณ์ว่าสิ่งที่มันเข้ากันไม่ได้หรือสิ่งที่คุณกำลังสับสนลังเลว่าจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้นะไพ่บอกว่าการเดินออกจากอะไรบางอย่างเปิดตัวเองนะออกไปเจอสิ่งใหม่ๆโลกกว้างนะสิ่งดีสิ่งใหม่โอกาสใหม่ที่อุดมสมบูรณ์กำลังรอคุณอยู่ข้างหน้าเก็ตไหมคะอาจจะเป็นการเดินทางไปต่างประเทศนะเลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งหรืออะไรก็ได้ทั้งหมดนะออกเดินทางท่องเที่ยวเปิดโอกาสให้ตัวเองไม่ได้เพราะเราคิดถึงแต่คนเก่าหรือคิดแต่เหตุการณ์เก่าๆเราอาจจะไม่ได้เจอเพื่อนใหม่ไม่ได้เจอสิ่งใหม่ปัจจุบันจักรวาลบอกว่า The World คือโลกใบนี้ทั้งใบอะค่ะออกนอกบ้านไปทำอย่างอื่นหรือความโชคดีความอุดมสมบูรณ์กำลังจะมาที่เราเราจบสิ้นอะไรแบบ complete แล้วเราเดินออกจากสิ่งที่ไม่ดีนึกออกไหมคะเรากำลังจะโชคดีโซเชียลอินเทอร์เน็ตออนไลน์อะไรได้ทั้งหมดนะคะเพื่อนๆนึกออกไหมคนต่างชาติก็ได้ไปต่างประเทศก็ได้นะขึ้นอยู่กับ ตัวคุณเองขึ้นอยู่กับบริบทของคุณนะฟังเอาไปปรับใช้นะจ๊ะเพื่อนๆนะแต่มันเป็น energy ที่คุณจะพยายามนะ อดทนเข้มแข็งแข็งแกร่งจะไม่ร้องนะคะจะไม่ร้องแต่ <laughs> นะคะพยายามไปข้างหน้าให้ได้นะคะนะอันนี้คือ เป็น energy สถานการณ์ของ ปัจจุบันนะคะ อ๋อใช่เลยมันเป็นความสัมพันธ์จริงๆด้วยนะอันนี้แนวโน้มในอนาคตอันใกล้ๆนี้นะเดี๋ยวหมอจะเปิดให้เลยนะ3ใบเดี๋ยวหมอจะย้อน พูดไอ้ตรงเมื่อกี้นิดหนึ่ง นะเมื่อกี้นี้สิ่งที่คุณไม่ได้นะคุณเข้าใจแล้วนะความรักความสัมพันธ์เนี่ยคนคนนี้ที่เป็นเพื่อนกับคุณหรือ connection ที่ติดต่อสื่อสารหรือเพื่อนร่วมงานหรืออะไรแล้วแต่นะที่คุณรู้สึกว่าโอเคนะมันจะเป็นความรักหรือคนเพื่อนเก่าทักมาทางโซเชียลออนไลน์หรือ Facebook หรือเพื่อนสมัยเรียนหรือคนเป็นเพื่อนในอดีตหรือแฟนเก่าในอดีตกลับมาเนี่ยคิดว่าเขาจะมาเริ่มต้นใหม่คิดว่าเขาจะมาเป็นความรักหรืออะไรก็ตามแต่นะคะที่สำคัญอะมันไม่ใช่สิ่งนั้น นะสิ่งที่ไพ่บอกมันไม่ได้เป็นความรักเขาเนี่ยเห็นไหมคะ King of Cup หัวทิ่มบ่อเนี่ยค่ะสามเหรียญ นะคะเป็นเพื่อนแค่ติดต่อสื่อสารทักทายมานะนึกออกไหมคะเพื่อนๆโอเคนะทีนี้เขาบอกว่าอ่ะสามเหรียญมาเมื่อกี้หมอกำลังจะพูดว่ายืมเงิน <laughs> นะแต่มาดูตรงแนวโน้มในอนาคตเขาบอกว่าถ้ามันมีเห็นไหมคะใครบางคนเข้ามาหาคุณด้วยความรวดเร็ว หรือเราประคับประคองความรักความสัมพันธ์เรากำลังใจร้อน เมื่อไรความสัมพันธ์เราจะไปได้เมื่อไรเราจะเจอใครสักคนเมื่อไรเราจะมีแฟนนะจากธาตุน้ำหมอไม่รู้ว่าคุณอยู่ในสถานการณ์อะไรเพราะอันนี้มันเป็นสถานการณ์ที่เราใจร้อนเช่นตอนนี้เงินไม่ค่อยเข้าหรืออะไรก็แล้วแต่ เนี่ยสองเหรียญนะสองเหรียญคือการหมุนเงินหรือการจะเปิดกิจการใหม่อะไรก็แล้วแต่นะคะเพื่อนๆเอาไป adapt หรือปรับตอนนี้ทำไมมันช้าเหลือเกินคุณกำลังใจร้อนหรืออยากเร่งสถานการณ์เข้าใจไหมคะสมมติว่าโอเคคุณจะได้ไปเดินทางไปต่างประเทศคุณก็มีอารมณ์ feeling ว่าโอ๊ยใจร้อนทำไมฉันอีก2เดือนจะถึงจะได้ไปทำไมไม่ไปวันนี้เนี่ยมันเป็น moment นี้ก็จะถูกกับ energy พลังงานของคุณนะคะบางคนคุณมีเงินเยอะแยะอยู่แล้วคุณแค่อยากจะเปิดสาขาใหม่อีกสาขาหรือคุณจะลงทุนอะไรก็แล้วแต่นะแต่มันยังไม่ประสบความสำเร็จตามที่ใจคุณต้องการคุณใจร้อนไงคุณรีบไงแบบว่าเฮ้ยมันเร็วๆได้ไหมอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แบบนั้นนะคะอย่าใจร้อนเนี่ย energy พลังงานมาบอกว่าระวังนะคะสองเหรียญคือการสมดุลการประคับประคองหรือการคิดวนไปเวียนมาว่า นะว่าคนคนหนึ่งอะนะคะจะตัดสินใจมาจริงจังมาชัดเจนไหมถ้าคุณคิดว่ากำลังเฝ้ารอนะเฝ้ารอด้วยอารมณ์หงุดหงิดนะคะว่า คนนั้นจะทักมาไหมคนนั้นเขามันจะจริงจังชัดเจนไหมหรือเรากำลังรอคอยว่าเมื่อไรเขาจะมาหรืออะไรแล้วแต่นะใจเย็นๆนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย King of Swords นะหมอจะบอกให้ฟังนะคะว่าสถานการณ์ของชาวธาตุน้ำให้คุณคิดนะด้วยเหตุและผลไม่ใจร้อนนะไม่รีบ ถ้าสมมติมีใครเข้ามาหาคุณถึง2คนเนี่ย2เหรียญ King กับ Knight เห็นไหมคะไม่ต้องรีบ นึกออกไหมคะนะความรักความสัมพันธ์นะไม่ต้องรีบนะและ2เหรียญเนี่ยอาจจะหมายถึงว่าคนที่เข้ามาหรือเพื่อนเก่าที่กลับมาหรือคนที่เข้ามาเก่ารีบที่เข้ามาพูดจริงจังชัดเจนหรืออยากได้ความรักความสัมพันธ์แบบจริงจังชัดเจนหรือก็พูดตรงยืมเงินคุณหรือเปล่าหมอไม่รู้ว่าคุณอยู่ในเลเวลไหนบางคนอาจจะเม้นบอกว่าหนูไม่มีตังค์หรอกค่ะผมไม่มีตังค์หรอกค่ะผมจนไม่มีใครมายืมเงินผมหรอกอะไรเงี้ยอันนั้นคือไม่ได้หมายถึงคุณหมายถึงคนที่มีคนที่เจอ energy นี้อันนี้เราก็จะพูดให้ฟังไว้นะคะว่า2เหรียญคือคนที่เข้ามาเขาจะมายืมเงินเราหรือเปล่านะคะพูดถึงหมายถึงว่าคุณมีเขาเห็นคุณมีอยู่แล้วแหละคนที่รู้จักคุณในอดีตเพื่อนก็ได้คนรักเก่าก็ได้ เข้ามาอย่างด้วยความรวดเร็วเลยพูดนู่นพูดนี่นู่นนั่นดูเหมือนจะจริงจังชัดเจนกับเราแต่เปล่านะสองเหรียญเนี่ยคือเงินสิ่งที่เขาอยากจะได้หรือเปล่าเงินของเราเอาไปสู่กระเป๋าของเขาไหมเพราะเมื่อกี้มันเป็นไพ่สถานการณ์ของโซเชียลออนไลน์ขึ้นมาเมื่อกี้ The World เห็นไหมคะต่างชาติ ดูดีๆว่าเขาเข้ามาหาเราอยากจริงจังชัดเจนเพื่อมาหลอกเอาเงินเราหรือเปล่า นะคะให้เอา คิดวิเคราะห์เพราะว่าอันนี้มันเป็น energy ที่เตือนก็เตือนขึ้นมานะแนวโน้มในอนาคตนะ เขาบอกว่าใจเย็นๆนะ ทำอะไรด้วยนะ เขาเรียกว่าอะไรอะสติและปัญญานะ King of Swords เนี่ยสติและปัญญาความชาญฉลาดของตัวของคุณนะคะเห็นไหมคะใครเข้ามารวดเร็วหรือใครเข้ามายืมเงิน <laughs> เราคิดยังไงนะคะ โอเคสิ่งที่จักรวาลอยากเตือนหรือบอกชาวธาตุน้ำนะคะมาสิ สิ่งที่จักรวาลอยากบอกหรืออยากเตือนชาวธาตุน้ำมาดู Temperance ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่การ healing เยียวยาจิตใจการสมดุลคุณกำลังต้องการเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะเปลี่ยนแปลงรูปร่างหน้าตาเปลี่ยนแปลงความคิดเปลี่ยนแปลงที่อยู่เปลี่ยนแปลงงาน <laughs> เปลี่ยนแปลงแฟนหรืออะไรก็ได้ healing เยียวยาจิตใจนะคะคุณกำลังพยายามสมดุลพลังงานนะคะกำลังสมดุลพลังงานนะ แนวโน้มในอนาคตขอไพ่หน่อยค่ะ10 ไม้ คุณบอกว่าโอเค ฉันจะทำงานให้เยอะขึ้นนะความเปลี่ยนแปลงมาแล้วนะชาวธาตุน้ำไม่รู้คุณกำลังหลงไหลเกี่ยวกับงานไหมก็ได้แบบว่าโอเคนี่อ๋อหมอเข้าใจแล้วใต้สำรับนะคำแนะนำของจักรวาลบอกว่าโอเคตอนนี้ความเปลี่ยนแปลงกำลังเกิดขึ้นนะสิ่งที่เป็นเดวิลนะอะไรที่มันหนักอะวางลง นะคะความรู้สึกอารมณ์โรแมนติกหลงไหลคลั่งไคล้หรือ เราแบบบ้างานมากอะไรเงี้ยเขาบอกว่าสมดุลพลังงานนะคะความรักความสัมพันธ์น่ะ ที่มันรู้สึกว่ายังไม่เป็นไปตามใจต้องการไม่ต้องใจร้อนมันเพราะแนวโน้มในอนาคตเมื่อกี้คุณเห็นปะว่าเราใจร้อนแล้วอยากได้อะไรเร็วเนี่ยเราก็เครียดวิตกกังวล เห็นไหมคะเราก็เลยเหมือนแบกความรู้สึกหรือความสัมพันธ์ที่มันไม่เป็นไปอย่างใจ สมดุลพลังงานเนี่ยจักรวาลบอกนะคะความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะถ้าเรารู้สึกหนักเหนื่อยกับความรักความสัมพันธ์แค่เราถอยมันออกมา ถ้าเขาไม่ให้เราเป็นแฟนหรือไม่ให้สถานะชัดเจนเราก็ให้เขาเป็นแค่เพื่อนหรือเราดึงพลังงานตัวเราเองออกมาเนี่ยเพราะใต้สำรับสิ่งที่คุณไม่เห็น Knight of Cup เห็นไหมความรักความสัมพันธ์ที่โรแมนติกหรือความที่คลั่งไคล้หรือ crazy หรือโอเคฉันเดินออกจากใครมาแล้วล่ะหมอแจนงานนั้นฉันออกมาแล้วตอนนี้ฉันกำลังหลงไหลทำงานอยากบ้าคลั่งเลยแต่จักรวาลก็บอกว่าเฮ้ยธาตุน้ำสมดุลพลังงานนะทำงานบ้างพักบ้างนึกออกปะ get ปะนะคะไม่ต้องทำอะไรแบบด้วยความหลงไหลคลั่งไคล้แบบสุดโต่งสิ่งที่นะความรักความสัมพันธ์นะใต้สำรับที่คุณไม่เห็นสิ่งที่คุณเดินออกมาแล้วความรักความสัมพันธ์สิ่งที่คุณ move on ไปแล้วไม่ต้องไปยึดมันไว้เนี่ยเห็นไหมคะจักรวาลบอก Devil เห็นไหมคะยังอยู่ในหัวเราเลย ตอนนี้เยียวยาจิตใจเลยนะคะชาวธาตุน้ำหมอบอกเลย ไม่ต้องเอามาคิดวนเวียน เนี่ยเห็นไหมคะเป็นสถานการณ์ที่วางมัน หนักเหนื่อยความสัมพันธ์ไปไม่ได้ความหวาดกลัวความหวาดระแวงความ toxic เป็นพิษเราเจอคนที่เป็นพิษเพื่อนร่วมงานไหม เจ้านายไหมครอบครัวไหมหรือความรักความสัมพันธ์ไหมเขาบอกว่าเนี่ยเห็นไหม healing เยียวยาจิตใจหรือพลังงานอะไรที่มันเป็นพิษที่ toxic ที่เรารู้ว่าหนักเหนื่อยอ่ะไม่ต้องยึดมัน ทิ้งมันไปแต่หมอเชื่อว่ามันน่าจะเป็นอันนี้มากกว่านะคะน่าจะเป็นความรักเพราะมันขึ้น Knight of Cup อ่ะ ความรักความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกกับใครสักคนหนึ่งที่เราเลิกแล้วที่เราหันหลังแล้วที่เราเดินออกแล้วแต่เรายังไม่วางคนคนนี้เพราะ Devil เราเอาเขาออกจากหัวไม่ได้ ให้เราคิดในใจว่า อันนี้หมอไม่ได้ว่าคุณนะถ้าคุณทำใจได้หรือว่าคน healing เยียวยาจิตใจได้ว่าฉันไม่ได้เป็นแบบนี้ว่าหมอแจนแต่ไม่รู้หมอจะอ่านและแปลตามไพ่ ให้คุณคิดว่าสิ่งนี้มันเปลี่ยนแปลงแล้วฉันจะเอาตัวเขามาแบกไว้ทำไมเอาความรู้สึกว่าฉันมีเขาไว้ทำไมมาคิดเรื่องเขาอีกทำไมว่ามันจะไปต่อพอแค่นี้มันจบไปแล้ว แบ่งรับแบ่งสู้ว่าเดินออกมาเองว่าเขาจะมาง้อฉันไหมเพราะอะไรสิ่งที่หมอพูดเนี่ยเห็นไหมแบ่งรับแบ่งสู้เนี่ยเดินออกมาแล้วเนี่ยความรักเนี่ยเห็นไหมฮะ เป็นสถานการณ์เนี่ยไม่มีสถานการณ์นั้นแล้วนะ เอาละค่ะนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะสำหรับชาวธาตุน้ำถ้าคุณคิดว่าโอเค หมอแจนมีประโยชน์นะคะฉันได้จุดประกายอะไรบางอย่างได้แสงสว่างได้คำตอบได้พลังแรงกายแรงใจหรือได้มองเห็นภาพตัวเองชัดขึ้นอนาคตชัดขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่นะกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนหรือ donate สนับสนุน Super Thanks หรือโอนยอดผ่านบัญชีกสิกรด้วยนะก็ได้นะหมายเลขบัญชีตอง4นะหรือคุณกำลังตัดสินใจว่าอยากจะดูดวงส่วนตัวเอาคำตอบเป็นของคุณเองก็ add ไลน์ ID มานะขอคนที่พร้อมโอนนะคะเพื่อนๆเอาละนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ